ยังเทพา ทั้งหลายนั้น องค์ใดเฝ้าได้รักษา ทั่วทั้งโลกแห่งโลกา ในวัดวา และศาสนา ทั้งภูผา และหอมห้วย ทั้งต้นกล้วยและแนวเขา ทุกแผดเขา และเถื่อนถ้ำ ทุกหนองน้ำและวังปลา ในศาลาและขอบเขต ในนิเวศและสถาน ในวิมานและปราสาท ในอากาศและเวหา ทั้งคงคา แม่น้ำใหญ่ เทพดา พระองค์ใด มีใจใส ด้วยศรัทธา จงเสด็จเข้ามาฟัง ยังพระสัทธรรม มาเทศนา ตามกาลตามเวลา ด้วยฝูงข้า ทั้งหลายเถิด พระมา จะโลกา ธิปติ สัมปติ การอันชลีอัน ทิวรังอายาจตา สันติทาสันตา ปารชา คัจฉาติกา เทเส ตุธัมมัง อนุกัม ปิมังปะชัง ขอกรา บอาราธนาเจ้าค่ะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะมะตุรัตนตยัสสะขอนอบน้อมแด่คุณพระรัตนตรัย ขอโอกาสขอแสดงความเคารพครูบาอาจารย์ ทุกรูปและก็ขอเจริญพร อุบาสกอุบาสิกาทุกท่านทุก คนณโอกาสวันนี้อาตมาก็ขอ น้อม รำลึกนึกถึงคุณคุณงามความดีของครูบาอาจารย์และก็ขอ ใช้เวลานี้ ปรารภหรือว่า แสดงธรรมะที่พอเป็น สังเกตเนาะ เนื่องในวันนี้เป็นวันที่ สำคัญที่สุดสำหรับ สถานลานธรรมของวัดเวฬุวันที่ได้มีโอกาส ได้รับความเมตตาจากคณะครูบาอาจารย์โดยมีพระอาจารย์หลวงตา เป็นประธานธรรมาเดศักดิ์เป็นต้นอาจารย์สมุทัยเนาะคณะญาติโยมทั้งหลายและอุบาสกคุณแม่ชีทุกทุกท่าน ที่นั้นท่านได้เสียสละเวลาเมตตาเข้ามาเผยแผ่ในธรรมะภาค ปฏิบัติช่วงฤดูหนาวนี่ วันนี้ก็ถือว่าโอกาส มาก็เหมือนกับนัดกันไว้เลยเนาะ หนาววันที่ยี่สิบก็มา อาจารย์สมุทัยวันเอาหนาวมาฟอร์มบ่จากร้อยเอ็ด ก็ขอ สบายๆแบบนี้เนาะ ถ้ามันร้อนก็ไม่ค่อยถูกใจถ้าสบายนี่ก็นั่งสบายสบาย สถานลานธรรมลาน ริมน้ำ แน่น้อยอย่างนี้ก็ได้รับความอบอุ่น นี่เป็นเรื่องที่สำคัญยิ่งๆพุทธองค์ ได้ตัดเอาไว้เรื่องว่าของหาได้ยากได้ยากนี่ก็อันนี้ละเรียกทุลโฟโลเกมนุสโส โลโกเป็นต้นจนถึง ทุลโภภวิโตโลเก คือของที่หาได้ยากเนี่ยทั้งสี่ห้าประการเนี่ย คือได้อัตภาพมาเกิดเป็นมนุษย์เนี่ยถือว่าเป็น หาได้ยากที่สุด แล้วก็เราได้มาแล้วเนี่ยถือว่าโชคดีล้นฟ้าล้นดินก็คือได้อัตภาพเป็นมนุษย์ โดยอำนาจบุญกุศล ที่ตนได้สร้างสมรมมาอย่างน้อยๆก็เราได้ศีลห้าเนาะ มีกัลยาณธรรมจึงได้มีโอกาสได้มาได้อัตภาพเป็นมนุษย์เนี่ยละเขาได้ยากอันดับที่หนึ่ง เราทุกคนได้มาแล้วก็ภูมิจิตภูมิใจ ได้อัตภาพจากคุณพ่อคุณแม่ให้มาแล้วก็ เมื่อได้มาแล้วก็ถือว่าจะได้มาพบพุทธศาสนาเนี่ยโชคอันที่สอง หล่นฟ้าหล่นดินอันที่สอง ที่พระพุทธเจ้าของเราเป็นสัจธรรมถึงแม้ว่าพระองค์จะเสด็จดับขันธ์ปรินิพพานนั้นไปแล้วก็ตามแต่พระองค์ตรัสเอาว่าธรรมวินัยอันใดที่พระองค์ตรัสเอาไว้ดีแล้วนั่นจะเป็นครูเป็นอาจารย์ของพวกรักเธอทั้งหลายในเพราะนั้นพระธรรมเทศนาหรือว่าธรรมะ แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ที่พระองค์ตรัสเอาไว้ มีสมบูรณ์เนี่ยนะถือว่ายังมีครูบาอาจารย์มีหลวงพ่อบรมศาสดาแต่ธรรมะทุก สัจธรรมของพระองค์ได้ตรัสเอาไว้แล้วนั้นเป็นเป็นพระพุทธเจ้าเนาะนะเป็นพระพุทธเจ้าจริงๆเลยใครถึงธรรมแล้วก็ตะวันถึงว่าเราถึงเราผู้ใดเห็นตามผู้นั้นเห็นเราที่พระองค์ตรัสเอาอย่างไร นี่อันโชคดีที่สองอันที่สองดีที่สุด อันที่สามก็คือได้ได้ฟังพระสัทธรรมเทศนา จากครูบาอาจารย์ได้น้อมนำเอามาเผยแผ่ สืบต่อของพระพุทธองค์ที่ตรัสเอาไว้นั่นแหละ เราได้กินได้ฟังในทุกวันทุกวันในคือการเตือนสติน้อมเอาสัจธรรมนำมาเข้าสู่จิตสู่ใจ ก็จะเป็นผู้มีธรรมะ เห็นแจ้งแทงตลอดเดี๋ยวมีปัญญา ปัญญาเห็นแจ้งในเรื่องของสังขารในธรรมะที่เป็นสัจธรรมเนาะเนาะนี่ก็เราก็ได้โชคอันที่สามได้ฟังเทศน์ฟังธรรมโอ้เป็นบุญกุศลธรรมะว่ากล่าวว่าพระโหติผู้อะไรจะในการที่จะสดับตรับฟัง พระธรรมเทศนาเป็นผู้เจริญเจริญท่านว่าไว้อย่างนี้ อันที่สี่ก็คือเป็นผู้ที่ได้มาบวชนี่นะบวชเป็นพระเจ้าพระสงฆ์ บวชเป็นพระขาวแม่ชีนี่ถือว่าเป็นโชคดีที่สุดในของหาได้ยากสี่ห้าประการ และการนอกจากนั้นก็ถือว่าเราได้โอกาสทั้งสี่ห้าประการเนี่ยเป็นโอกาสที่เราได้สร้างบุญสร้างกุศลสร้างบารมีอย่างที่เราเรียกทุกคนลองตาท่านได้ว่าเกิดมาหยังเสียนะ มันก็เกิดมาใส่กรรมบนว่าบางคนว่า ได้ได้ยินก็เกิดมาสร้างบารมี อาศัยบุญเก่านุนให้เรามาได้อัตภาพเป็นมนุษย์เราสร้างบารมีต่อเนาะเนาะ นี่แหละเรามาเกิดแล้วก็โชคดีที่สุดเราไม่ได้ยินอย่าไม่ได้อยู่อยู่อย่างกินบุญเก่านะเพิ่มบุญในทุกของทุกวันทุกวัน เดี๋ยวจะว่าอย่างเจ้าพุทธก็เราเนี่ย ทำบุญ ทำบุญหน้าบ้านตอนเช้าเช้าเนี่ยญาติโยมพ่อใหญ่แม่ใหญ่ใส่บาตร ใส่บาตรพระเจ้าพระสงฆ์พระเจ้าก็เดินไปโปรดเนาะเนี่ยแหละทำบุญหน้าบ้านเนาะก็เฮ็ดอยู่ประกาศเพื่อไกลบุญพอประมาณในชีวิตความเป็นอยู่นะ ในการที่สองก็เรียกว่าทำบุญในบ้านเนี่ยนี่ก็สำคัญมากๆทำบุญที่ไหนทำบุญในบ้านทำกับพระพรหมพระอรหันต์พระ เทวดาพระโหนยบุคคล ที่พระเจ้าตรัสไว้พ่อแม่ พระพ่อพระแม่พระใกล้ตัวที่สุดพระในบ้านเนาะเนาะที่เป็นโชคดีของลูกทุกๆคนผู้ฉลาด ลูกที่มีความสำนึกในบุญคุณเนี่ยจะได้ทำบุญกับคุณพ่อคุณแม่ข่าวที่ยังมีชีวิตอยู่นะนะ นอกจากเชื่อฟังคำสอนคำตักเตือนของพ่อของแม่แล้วก็ อุปถัมภ์อุปถัมภ์บำรุงดูแล เหมือนกับสามเณรน้อยดูแลครูบาอาจารย์อย่างนี้นะ ท่านได้ท่านได้กินได้ ต้องการอะไรแล้วก็ทำทานดูแลท่านเช็ดถู ดูแลอย่างใกล้ชิดเนี่ยนะแต่เป็นบุญ อย่างอย่างที่สุดบุญที่เราทำจากให้แก่คุณพ่อคุณแม่โอ้ยเป็นบุญมากๆอย่างทั้งหลาย เป็นการตอบสนองปฏิการะคุณของท่านด้วยนะครับเป็นตัวอย่าง ของลูกของหลานที่ได้เห็นพ่อคุณแม่ได้ทำกับคุณพ่อคุณแม่ตนเองเนาะเขาจะได้เอาเป็นตัวอย่างนี่ที่เป็นประเพณีที่สำคัญที่พระพุทธองค์ตรัสเอาไว้พระในบ้านนี่เราทำบุญในบ้าน เราอย่าทำบุญนอกบ้านเราไป ทางสามัคคีไปบุญกฐินไปบุญพระป่าไปบุญสังฆทานที่บ้านใกล้ๆหน่อยทำบุญนอกบ้าน แล้วก็มีโอกาสไปทำนี่ก็ครบ <laughs> ทั้งสามเลยเนาะเราก็ได้ทำบุญนี่เป็นโชคของเราได้มาสร้างบารมีสร้างบุญต่อเป็นเพื่อนที่แท้ เมื่อเราจากโลกนี้ไป ในการสถานนี้ถือเป็นลานตามปีละครั้งในหน้าหนาววันที่ยี่สิบ ได้ต้อนรับครูบาอาจารย์ ขอบคุณขอบพระคุณมากๆเลยอาจารย์เด้อ มาสถานเป็นปฏิบัติปูชา ครูบาอาจารย์หลวงปู่ท่านเนี่ยนะเป็นลานธรรมที่ปฏิบัติปูชนีย บุคคลบุรพาจารย์หลวงตาท่านว่าปฏิบัติปูชา คน บรรพบุรุษ สถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เนาะบ้านไผ่ใหญ่นะ พอครูบาอาจารย์ก็มาเป็นเนื้อนาบุญ ของญาติของโยมชาวบ้านไผ่ใหญ่ที่ว่าเป็น โชคร้อนฟ้าลุกดินแต่ไม่ใหญ่เด้อบันไฟเอาเนี่ยอาจารย์บุญหล่นทับในช่วงนี้เนาะ ครูบาอาจารย์มาเป็นเนื้อนาบุญทั้งไกลทั้งไกลหรือว่าอย่างนี้ก็มาตั้งไปต่างประเทศทั้งฝั่งจำปาสักก็มีครูบาอาจารย์โอ้ยินดี ขอต้อนรับอาจารย์สมชายเนี่ยก็มา ได้ของอันของดีมาฝากได้ข้าวหมอมาฝากฟอร์ม ทางเพิ่นเป็นอากาศดีทางปากเซ่ทาง คน ทางอะไรทาง ทางปากไต่เพิ่นเนาะนี่นะเรียกว่าเป็นโอกาสดีญาติโยมทั้งหลายเก็บแปดวันเก้าวันนี่ถือว่าเรามาประพฤติเป็นกัลยาณมิตรซึ่งกันและกันน้อมนำเอากาย เอากาย ตัวของเราในปีละครั้งนี่พบกันครั้งละเทื่อสำหรับตัวใหญ่ไม่ใหญ่ก็จะควรให้โอกาสคุณพ่อคุณแม่วันพระใหญ่ตำบลพระใหญ่เนาะเนาะไปวันใดก็ส่วนเป็นภาพบังคับเด้อ วันละสามสามคนว่าว่าปฏิบัตินำในตอนได้เหมือนก็เอากันเพราะว่าเป็น สิ่งที่หาได้ยากนะ หาได้ยากที่สุดแต่เราได้เกิดมาเป็นมนุษย์ทั้งคนก็บ่เคยปฏิบัติเลยนะ เป็นเรื่องที่สำคัญออกมาสิเติมบุญในใจเจ้าของเติมกายกายเราก็ได้ทำบุญทำอย่างไรว่าจิตใจมันสั่งให้ไปเฮ็ดไปทำเนาะแต่ว่าเป็นกายกับใจ รูปกับน้ำเนี่ยเราสิได้เบิ่ง เพิ่นว่าจะมีศีลได้เป็นให้นอนเป็นแก้วฝุ่นจากอุ่นได้ไปอาบน้ำเช้าหนาวผู้ซ่านเพิ่นบอกไว้เนาะนี่ว่านอนแก้ฝุ่นเปียกเฟืองทำวัดเช้าวัดเย็นโอ้ยเป็นโอกาสดีนะเด้อนี่เป็นบุญกุศลของชาวบ้านตัวใหญ่ครูบาอาจารย์มาเป็นเนื้อหน้าบุญได้เฮ็ดได้ทำได้ให้ธรรมะแก่ญาติโยมเนี่ยเป็นเป็นแสงสว่างนำทางให้ธรรมะที่พระองค์ได้ตรัสแล้วครูบาอาจารย์นั้นนวัดไทยตอนนี้เป็นสิ่งที่ว่าเสื่อเป็นสิ่งที่ดีเฮาได้ยินได้ฟังแล้วก็เลยเข้าจิตเข้าใจได้จะสร้างบารมีต่อไปเรื่อยๆเนี่ยเป็นการสั่งสมบุญทางทานก็ได้ให้ศีลก็ได้รักษาจะได้เมตตาภาวนาก็ได้ทำครบไตรเหตุพอดีปฏินาที่พานะปัจโยโหติเนาะเนาะเพราะฉะนั้นจึงขอถือโอกาสนี้ต้อนรับครูบาอาจารย์นะเด้อ อันใดไม่รู้ที่พักที่ นอนก็ไม่รู้จะครอบเรื่องส่วนเป็นหมอน สถานที่ก็จังซี่ล่ะเนาะก็ถือว่าได้มา ทรมานเจ้าของเอาเนาะครูบาอาจารย์เด้อ สถานที่ก็ไม่ค่อยสัปปายะเท่าไหร่ก็อย่างนี้ละแต่ว่าได้มาเห็นทุกหน่อยฝั่งน้ำน้ำนี่ละ วันนั้นอาตมาได้ไปที่วัดศรีอารามอำเภอเสลภูมิอาจารย์พระโคสุตตะธรรมวิสุทธิ์นะ ครูบาอาจารย์จันลาในกับทีมงานของครูบาอาจารย์เนาะเห็นสถานที่ของท่านโอ้ประทับใจสัปปายะ ต้นไม้ดีมากๆต้นต้นคอยต้นค้อม โอ้อยู่ในทางทำในเงียบจิ๊บ เป็นกว้างขวางโอ้แต่ว่าสัปปายะดี นี่ก็เลยประทับใจไปเห็นได้มาที่นี่ก็ได้ว่าโอ้แกก็ทำใจเด้อญาติโยมเด้อทำใจ มาสถานที่แต่ว่าจิตใจอยากจัดแต่ว่าสถานที่ก็ได้แค่นี้ก็เอาแค่นี้แหละนะว่าได้เห็นหลายๆอย่างเนาะ เห็นหลายๆอย่างในอดได้ทนได้ฝึกท่ามกลางของลมหนาวฝั่งน้ำแน่นอนนี่แหละ และกลายเป็นที่ ยินดี อิ่มจิตอิ่มใจของญาติของโยมจะได้อุตตมปตะครูบาอาจารย์เด้อเด้อขอต้อนรับครูบาอาจารย์ได้จิตนั้นเป็นบุญกุศล ท่านมาก็ดีใจมากๆเราไม่ใหญ่วันไผ่เฮาเนาะ ก็ได้ชักชวนไปมาทำบุญทำกุศลมาทำวัดเช้าวัดเย็น เนี่ยเป็นโอกาสดีอ่าในน้อยเมื่อกี้เมื่อกี้วันว่าแปะแปะวันเวลาเนี่ยมันเหมือนกับติดปีกบินจริงๆ พอแปลเดือนเข้าธันวาก็จะเข้าปีใหม่แล้วจะสิ้นปีเก่าถือว่าทำบุญส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เนาะเนาะ <laughs> เออ สิ้นปีหนึ่งเขามาค้ามาขายก็ได้กำไรเงินทองก็มากมายแต่ว่ากำไรบุญเนี่ยที่เป็นอริยทรัพย์ภายในนี่โอ้ยแต่ก็ไม่ค่อยได้มีใครสนใจเนาะเรื่องวิ่งแต่กับเงินกับทองด้านนอกนะ นี่ก็คนสมัยนี้มันก็ดิ้นรนขวนขวายถึงขนาดก็ยังบ่พอใส่พอใจ ยิ่งเจริญตัวได้เองยังเลยจะลำบากเนาะเนาะมันป่องหัวมันไหลเนาะเนาะ เป็นตุ่มกับตุ่มรั่วนะก็จะหัวออกป่องใดได้แล้วบ่เหลือแห้ง น้ำเป็นน้ำก็แห้งเบิดจังซี่นะ ก็ถึงว่ามีโอกาสที่มาประพฤติวัดปฏิบัติธรรมนี่ยากนะเพียงนำเงินนำทองนะทำธุรกิจการงานที่ตัวสิ สำนึกได้กับผู้ที่ไว้สุดท้ายไว้ทำไว้แก่นั้นก็ มือเท้าก็ไม่อำนวยแล้วช่วงนั้นอันนี้ก็ตัวน้องแดงว่าไปใครไปตัวใครตัวมันเลยทีนี้ นี่แหละเป็นน่าเสียดายชีวิตเนาะเนาะเพราะนั้นผู้ใดพออยู่พอกินพอใส่พอซอยได้ก็เอาละ เกิดมาก็บ่ได้เอาอย่างมาดอกก็เสียเนาะเนาะ บ่ได้เอาอย่างมามือเปล่าก็ไปมือเปล่า เราจะเอาอะไรไปอย่างนี้นะครูบาอาจารย์ท่านว่าไว้ อันพอกินพอใจปัจจัยเสียหน่วยความสะดวกบ้างแล้วก็มาเติมบุญให้เจ้าแก่ตนเองนี่แหละนี่เป็นเรื่องที่สำคัญที่จะ พาเราไปสู่ภพน้อยภพใหญ่อีกอาศัยใบบุญเป็นพาสปอร์ตดีที่สุด สิ่งอื่นรักมากที่สุดรักโลกรักเมียรักครอบครัวรักรถรักบ้านรักมรดกต่างๆรักมาก ไม่อยากจะไปไหนนั่นแหละ แต่ว่าเราสิ่งที่ของเราไม่ได้ค่อยรัก ขาดขาดต้องรุ่มดอนดอนเนี่ยทำบุญบ้างไม่ทำบุญบ้างนี่แหละเวลาตายบุญเนี่ยตัวที่เรารักบ้างไม่รักบ้างจะติดตัวเราไปเป็นเพื่อนแท้สนับสนุนติดตามให้ผลแก่เราทั้งบุญทั้งบาปอย่างที่พระพุทธองค์ตรัสว่าปุญญานิปาลโลกัสมิงปฏิตาโหนติปานิหนังเนาะเนาะบุญกุศลที่เราทั้งหลายได้สร้างเอาไว้ตั้งแต่ครั้งมีชีวิตอยู่ นี่จะเป็นที่พึ่งเป็นเพื่อนติดตามไปสู่สัมปรายภพเบื้องหน้านี่ผมก็ตรัสยืนยันไว้อย่างนี้ เพราะฉะนั้นคนที่ใฝ่บุญใฝ่กุศลไม่ประมาทชีวิตความเป็นอยู่ก็ถึงบทศีลมโอวาทของพระพุทธเจ้าก็พยายามสำนึกใน ค่าของชีวิตให้มากที่สุดเป็นของน้อยชีวิตของน้อย ผู้ใครคนงามความดีจะดูหมิ่นอายุว่ามีน้อยนักเหมือนกับน้ำไหลจากภูเขาไหลไปไหลไป ไม่วันไหลกลับชั้นใดเนี่ยก็เหมือนกับแสงหิ่งห้อยพระองค์เทียบกล่าวเอาไว้โอ้เยอะแยะเพราะนั้นเราทั้งหลายเห็นค่าของชีวิตแล้วก็เป็น ผู้ไม่ประมาทในการสั่งสมคุณงามความดีที่จะเตรียมตัวไปสู่ ทำพวกหลานจะพบคนหน้าก็เตรียมตัวก่อนตายเตรียมกายก่อนแต่งอย่างเด็ดคุณหลวงพ่อว่าไว้เนาะอันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆก็จึงขออนุโมทนาชื่นชมกับญาติโยมทุกทุกคนทุกทุกท่านเด้อเด้อ มาเป็นเนื้อนาบุญของชาวบ้านไผ่ใหญ่และก็มาเป็น ผู้พานำปฏิบัติประพฤติปฏิบัติธรรมภายในเจ็ดแปดวันเก้าวันเนี่ยเนาะ ก็ขออำนาจบุญกุศลนี่จะได้เป็นที่พึ่งได้อุทิศบุญกุศลแก่ บุรพาจารย์แก่สรรพสัตว์น้อยใหญ่ที่พระอารักษ์ที่ได้ท่านรักษา สถานที่แห่งนี้วัดวาอารามอยู่ตลาดบ้านถึงพวกเราทุกวันนี้ ท่านจะได้อนุโมทนาสาธุก็ขอให้ท่านมาส่องสาธุการด้วยในการออกปักรักษาครูบาอาจารย์ให้ พระพุทธเจ้าได้สะดวกสบายได้มากได้ผลในความเชื่อจิตเชื่อใจเอาธรรมะเข้าไปฝากโยมฝากโยมในตัวเองได้ดื่มรสของพระธรรมแล้วเนาะเพราะนั้นจากวันนี้ก็ขอ พูดปรารภแค่เพียงเท่านี้เนาะเนาะก็ได้มีโอกาสพักผ่อน ลมหนาวนี่ก็ครูบาอาจารย์ก็ไปมาจากร้อยเอ็ดก็ได้พักผ่อนพอสมควรพักผ่อนโอกาสวันหน้าค่อยว่ากันใหม่เพราะนั้นก็ขอ อำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยคือคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อำนาจคุณงามความดีบุญกุศลที่บารมีมีตามครูบาอาจารย์ได้บำเพ็ญมาตั้งแต่อดีตจนถึงขณะนี้จะได้มาเป็นดีขึ้นไปก็นี้ก็ตามวัฒนบุญกุศลที่คุณโยมทั้งหลายได้พากันบำเพ็ญมาตั้งแต่อดีตจนถึงขณะนี้ก็ได้ขอได้รวมกันมาเป็นตบะเดชะเป็นภาระภาระวปัจจัยอนุชัยตัตหลายประพฤติปฏิบัติธรรมได้เจริญรุ่งเรืองในธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมพุทธเจ้าได้มากได้ผลเจริญถึงฝั่งของนั้นคือพระนิพพานด้วยกันทุกทุกท่านทุกทุกคนเตือนเอวังก็มีแต่ประการชนี้ สาธุ เออเออ เอา เอาสำเนียงแล้วเนาะเนาะเออก็ขออนุโมทนายินดีไปตุละว่ากันก็ได้เพิ่นก็ตายคือกันนะนะ ตายโอ้ยแต่ว่าที่ส่งตายปีเก่าทั้งหลายคน ที่เดือนสุดท้ายบ่กี่มื้อเนาะก็สิเบิดแล้วก็อยู่บ่ฮอดเนี่ยอยู่บ่ฮอด